สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาราศีกุมทุกท่าน ชาวราศีกุมคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ 14 มีนาคม การงานของชาวกุมมีลาภผลจากการงาน ท่านจะมีเครดิต มีชื่อมีเสียง ผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนช่วยเหลือท่าน ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง มีโอกาสที่ครอบครัวจะได้รับทรัพย์สินบางอย่าง เช่นบ้านรถที่ดิน สิ่งของมีค่า มีครูบาอาจารย์ผู้หลักผู้ใหญ่คอยสนับสนุนเอ็นดู มีลูกน้องบริวารเข้ามาช่วยเหลือชาวกุม ได้เงินจากแดนไกล ได้ของโบราณ เงินประกัน มรดก แต่เป็นทุกขลาภ การเงิน ชาวลัคนาราศีกุมการเงินของท่านราบรื่นดีมาก การเงินหลั่งไหลเข้ามาไม่ขาดสาย หมดหนี้หมดสิน ขอแสดงความยินดีกับชาวกุมด้วยนะคะ มีโอกาสที่จะมีโชคลาภก้อนใหญ่เข้ามาเลยค่ะ การเงินของท่านอยู่ในช่วงที่ดีมากๆ เขาเรียกนระอุดมเกณฑ์ เพราะฉะนั้นดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกุมในเดือนนี้ หมออ้อยขอแสดงความยินดีเลยนะคะ การเงินดีค่ะ โชคลาภ ลองนำตัวเลขที่เกี่ยวกับตัวของท่านเอง มาบูชาดูนะคะมาเสี่ยงดูนะคะ แม่หมออ้อยก็พูดผิดไป ลองนำตัวเลขที่เกี่ยวกับตัวของท่านเองนะคะ มาลองเสี่ยงดู ท่านอาจจะมีโชคลาภได้ ความรัก คนโสดพบเจอคนถูกใจไม่คาดคิด เป็นคนต่างชาติต่างภาษาให้ระวังการคบหากันนะคะ อาจตกเป็นมือที่สามโดยไม่ได้ตั้งใจ รักสามเศร้าเราสามคนมันเจ็บปวดนัก เพราะฉะนั้นความรักของชาวราศีกุมคนโสด ต้องระแวดระวังให้ดีนะคะ คนมีคู่ ช่วงนี้ภารกิจหน้าที่การงานที่ท่านและคนรักต้องห่างจากกัน บางท่านก็มีโอกาสเดินทางไกลไปกับคู่ครองคนรัก ทั้งนี้เพราะระวังปากเสียง ต้องระวังปากเสียงนะคะ เนื่องจากทัศนคติไม่ตรงกัน อาจจะมีการทะเลาะเกิดขึ้นในระหว่างการเดินทาง หรือว่าจะเกิดขึ้นณช่วงไหนก็แล้วแต่ แต่อาจจะมีปากเสียงเกิดขึ้นได้ ข้อควรระวัง ความร้อนใจที่เกิดขึ้นจากเพศตรงข้าม พบเจอเรื่องราวประหลาดใจ ท่านอาจต้องเดินทางไกลบ่อยครั้ง หรือท่านมีเรื่องร้อนใจเกี่ยวกับคู่ครอง วิธีแก้เคล็ดเสริมดวงชะตาประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2565 ให้ทำบุญ ค่าน้ำค่าไฟกับวัดชำระหนี้สงฆ์ทำบุญกระเบื้องมุงหลังคาเพื่อความร่มเย็นให้กับดวงชะตา หมออ้อยขอฝากคลิป 12 ราศีในช่อง YouTube และ TikTok ด้วยนะคะ ช่อง YouTube ชื่อมาคุยกันหน่อยหมออ้อยเหงา กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หมออ้อยด้วยนะคะ วันเสาร์วันอาทิตย์ทุกสัปดาห์ชมการไลฟ์สดของหมออ้อย ดูดวงชะตาฟรีช่วง 19.00 น. ถึง 20.00 น. 1 ชั่วโมงเท่านั้น กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้หมออ้อยได้ทำคลิปในครั้งต่อไป สุดท้ายนี้ หมออ้อยขออวยพร ให้ชาวลัคนาราศีกุมทุกท่าน มีบุญกุศลหนุนนำดวงชะตา ให้ครอบครัวและบริวารวงศาคณาญาติรวมทั้งท่าน ประสบความสุขความสำเร็จยั่งยืนตลอดไปสวัสดีค่ะ